สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ วันนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่เราได้นะครับ ปล่อยงัวนะครับ ลงไปลงแปลงนะครับผม แปลงที่เป็นแปลงข้าวเก่านะครับ ที่เราบ่สามารถปลูกข้าวได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเป็นหน้าแล้งนะครับ เฮ็ดให้ข้าวนะครับบ่สามารถปลูกได้นะครับ สิ่งที่เราเฮ็ดได้นะครับ เราสิแบ่งพื้นที่นะครับ โดยการปลูกหญ้านะครับ หญ้าตรงนั้นคือหญ้าในนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นานะครับผม ที่เราปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งงัวของเรานะครับ งัวของเราผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ผมเลี้ยงโดยใช้หญ้า 100% นะครับผม เราบ่ได้ใส่หัวอาหารหรืออาหารข้นนะครับ สิ่งที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม งัวก็มีรูปร่างค่อนข้างจะโอเคนะครับ และที่สำคัญนะครับ วัวสุขภาพร่างกายที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผม นี่ครับ งัวแต่ละตัวก็สิมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ งัวบางตัวนะครับ ก็จะเป็นงัวบราห์มันนะครับ ติดนะครับผม ติดไทยกลางนะครับ ไทยใหญ่มานะครับ บางตัวก็จะติดบราซิลบราห์มันมานะครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งนะครับ งัวตัวนี้นะครับ เป็นวัว F1 นะครับผม ชื่อว่าน้องชบานะครับผม น้องชบาเป็นวัว F1 นะครับ เป็นลูกของตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นวัวกระทบนะครับ ลูกกระทบบราซิลมานะครับ เป็นบราห์มันผสมบราซิลมานะครับผม ลักษณะหูค่อนข้างที่จะยาวอยู่ระดับปากนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ลูกที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกที่ได้ออกมานะครับ เป็นวัว F1 นะครับ ที่เฮานะครับผม ผสมกับงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม ลูกออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ งัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ของเฮานะครับ เป็นใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ อันนี้คือแม่มันบ่ครับ ตัวนี้คือลูกตัวที่ 1 นะครับ ตัวนี้คือลูกตัวที่ 2 นะครับ แม่ตัวนี้ให้ลูกสองตัวแล้วนะครับผม ตอนนี้ลูกตัวที่ 2 นะครับ ก็ได้ 3 เดือนกว่าๆ นะครับ ผมก็มองว่าอีกสักเดือน 2 เดือนนะครับ งัวตัวนี้ก็น่าจะกลับสัดนะครับ อันนี้คือเฮามองนะครับ เฮาบ่ได้ใส่สารพิษสารเคมีนะครับ ในการที่จะเป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับ ให้งัวของเฮานะครับ กลับสัดไวขึ้นนะครับ เฮาพยายามเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับผม สิพาพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งงัวแต่ละโตแต่ละชนิดแต่ละประเภทนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดแน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวลูกผสมคือกันนะครับผม พี่น้องก็สังเกตเบิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีโครงสร้างที่โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับผม สถานะตอนนี้ท้องนะครับผม ท้องนะครับ ท้องก็รอคลอดนะครับ ผมก็มองว่าน่าจะไวๆ นี้นะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าตอนใดนะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เก็บข้อมูลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้สถานะนะครับ ก็รอคลอดนะครับผม นี่แหละครับ คือแนวคิดวิธีคิดนะครับ คือเฮามีการปลูกหญ้าไว้นะครับ เพื่อที่จะให้วัวกินนะครับผม ให้งัวกินยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับ ส่วนตอนช่วง 9 โมงถึงบ่าย 3 นะครับ เฮาก็สิปล่อยแปลงงัวแบบนี้นะครับ ปล่อยแปลงวัวให้วัวนะครับ ได้เดินแทะเล็มตามสัญชาตญาณของวัวนะครับ ว่างัวนะครับ เป็นสัตว์แทะเล็มอยู่แล้วนะครับผม เป็นสัตว์ที่เนี่ยครับ คือเป็นธรรมชาติของมันนะครับ แต่ว่าเฮานะครับ มีการเสริมโดยการปลูกหญ้านะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะให้วัวของเรานะครับ อ้วนขึ้นนะครับ คันงัวอ้วนแน่นอนครับ มันขายย่อมได้ราคาดีกว่างัวที่มันผอมนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ